สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังอยู่กับข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์นิติศาสตร์เพื่อราษฎรนะครับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์อาจารย์ชัยยันชัยพรและคุณคำนูนสิทธิสมานยังถกเรื่องนิติราษฎร์กันอย่างเข้มข้นครับอาจารย์สุลักษณ์ครับ เรื่องรัฐประหารเอายังไงดีครับหลายต่อหลายครั้งอาจารย์ออกไปต่อต้านรัฐประหารสมัยพลเอกสุจินดาอาจารย์นี่ก็ออกไปต่อต้านด้วยแต่พอคมช.ปฏิวัติอาจารย์ไปเดินสายอธิบายความให้ประชาชนชาวโลกเข้าใจว่าทำไมรัฐประหารตกลงจุดยืนอาจารย์อยู่ตรงไหนฮะ
รัฐประหารนะครับ คือการยึดอำนาจโดยทหาร ถ้าการยึดอำนาจนั้น ยึดอำนาจจากเผด็จการ เช่นยึดอำนาจจากสมบูรณาญาสิทธิราช 2475 ผมเห็นว่ามีความชอบธรรม เพราะยึดอำนาจมาเพื่อราษฎรเพื่อความถูกต้องเพื่อให้ทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันหมด และไม่ใช่ 2475 อย่างเดียวนะครับ 2476 ก็ทำเจ้าคุณพหลยึดอำนาจจากเจ้าคุณมโนเพราะเจ้าคุณมโนเบี้ยว
ครับ ฮะ
จะกลับไป สมบูรณาญาสิทธิราชก็ต้องยึดอำนาจนี่สองครั้งผมเห็นว่ามีความชอบธรรมเพราะยึดอำนาจเพื่อราษฎร รัฐประหารตั้งแต่ 2490 มายึดอำนาจเพื่อเผด็จการทั้งนั้นเลยทำลายประชาธิปไตยมาหมดเลย ต้องเข้าใจเลยนะครับ 2490 นี่เป็นบทต้นเลยที่ทำลายประชาธิปไตยและก็ไม่ได้ฟื้นจนเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยรัฐประหารเนี่ยเป็นความเลวร้ายถ้ายึดอำนาจ จากประชาธิปไตยเป็นความเลวร้ายยึดอำนาจจากเผด็จการเป็นความถูกต้อง ประเด็นผมอยู่นี้
ครับและสมัยคมช.อาจารย์มองยังไงครับทำไมอาจารย์เดินสายไปยุโรปไปอธิบายความฮะ
ไม่ใช่คุณต้องฟังดีๆ
ครับ
อย่าเพิ่งตัดสินโดยด่วน การ ปกครองของทักษิณเวลานั้นนะรูปแบบเป็นประชาธิปไตย แต่เนื้อหาสาระเป็นเผด็จการทุนนิยมเลยทีเดียว
ครับ
และลืมไปนะครับเวลานี้มีขบวนการต่อต้านทักษิณขึ้นสนามหลวงกันมีที่เชียงใหม่มีแต่หลายต่อหลายแห่งผมอุดหนุนพวกนี้เต็มที่เลยนะครับเพราะผมเห็นว่าเมื่อรัฐ รวมถึงรัฐสภาไม่มีความชอบธรรมจริยธรรมแล้วอำนาจอยู่ที่ประชาชนและประชาชนสามารถเอาชนะทักษิณได้ เป็นที่น่าเสียใจครับ ที่ทหารมาแย่งชิงอำนาจประชาชนซะถ้าประชาชนขับไล่ทักษิณ จะสวยงามมาก
ครับ
วิเศษมากแต่เวลานั้นนะครับ พวกเราหลายต่อหลายคนมันทนทักษิณไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเราก็เห็นใจ
ครับ
นะฮะแต่การเห็นใจนั้นเห็นใจชั่วระยะแรกครับ
ฮะ
เพราะคมช.เข้ามาขอประทานโทษครับ อาจจะไม่เลวร้ายเท่าทักษิณนะแต่ไม่มีกลิ่นถ้าเผื่อรัฐประหารจริงๆนะครับ เราโค่นอำนาจอธรรมของทักษิณ คุณสามารถสร้างธรรมะขึ้นได้เลยภายในปี2ปีที่คุณปกครองแต่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
คุณปกครองเลวร้ายยิ่งกว่าทักษิณอีกเพราะฉะนั้น ผมอาจจะเชียร์ รัฐประหารระยะแรกที่เอาชนะมารได้ระยะแรกแต่เสร็จแล้วมันไม่ได้เป็นพระมา
ครับ เอาละครับเรื่องนี้ต้องถามคุณคำนูนฮะตกลงเอายังไงดีครับเรื่องนี้สู้กับคุณทักษิณมาหลายปี
คือผมว่า รัฐประหารนั้นเนี่ย การรัฐประหารที่ไม่ได้ทำอะไรเพียงเพื่อเปลี่ยนผู้ปกครองหรือว่าก็เข้ามาใช้แบบเก่าเนี่ยนะผมไม่เห็นด้วยทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่าความไม่ถูกต้องของการรัฐประหารเนี่ยนะ ความเลวหรือความไม่ดีของสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย มันไม่อาจจะทำให้ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เขาไปโค่นล้มไปเนี่ยมันดีหรือมันงามขึ้นมาได้ถ้าหากว่ามันไม่ดีหรือมันไม่งามอยู่ก่อนแล้ว คือประเด็นที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่า คือระบอบก่อนการรัฐประหาร 19 กันยาเนี่ยมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์เหมือนในยุโรปเหมือนในสหรัฐอเมริกา แต่มันเป็น สุดแท้แต่จะเรียกประชาธิปไตยแต่เพียงรูปแบบสมบูรณาญาสิทธิทุนหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ คณะรัฐประหารเนี่ย เขาล้มระบอบนั้นไป แต่ความผิดอันยิ่งใหญ่ของเขาก็คือเขาก็ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ขึ้นมา สังคมมันก็เลยกลับจมดิ่งไปสู่ความเลวร้ายมาตลอดแล้วก็ทำให้คนจำนวนหนึ่งที่ไม่เอารัฐประหารเนี่ยกลับไปเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนรัฐประหารคราวนี้ถามว่า ถ้าปัญญาชน อย่างอาจารย์วรเจตน์อย่างคณะนิติราษฎร์เนี่ยนะฮะผมเข้าใจข้อเสนอของอาจารย์เนี่ยนะฮะ แต่ว่าอาจารย์ทำให้มันรอบด้านให้มันครบถ้วนได้ไหม คือเราผ่านความขัดแย้งกันมา 5-6 ปีแล้วเนี่ยถ้าจะปรองดองเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ต้องพูดก็คือประเทศไทยในวันนี้เนี่ยนะฮะ มันเดินหน้าต่อไปอย่างนี้ไม่ได้ละถ้ามันเดินต่อไปแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นรัฐที่ล้มเหลวแน่นอนนะฮะคราวนี้ มันถึงเวลาที่เราจะต้องปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ทำไมเราไม่ใช้จังหวะนี้นะครับคือไม่ใช่ รัฐประหารเลว ล้างผล แต่ว่า มันไม่ใช่ว่าพอเราล้างผลตรงนี้แล้วเนี่ย ระบอบมันจะกลายเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ขึ้นในทันที แล้วก็เผื่อว่าเราล้างตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่ากลไกเดิมๆของมันเนี่ยจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้ ก็ทำไมก่อน 19 กันยาเนี่ยผมไม่เชื่อว่า ปล่อยให้กระบวนการภายในแก้กันไปเนี่ยนะมันจะแก้ปัญหาได้ มันจะทำยิ่งกับกระชับ อำนาจ ผูกขาดของกลุ่มที่ครองอำนาจทางการเมืองครองอำนาจเศรษฐกิจเนี่ยให้กระชับหนักยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะ คือประเด็นนี้เนี่ยนะฮะผมอยากว่า แทนที่เราจะพูดด้านเดียวเนี่ยเรามาพูดถึงข้อเสนอว่าทำไมไม่ใช้จังหวะนี้จะร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ใช่ไหมฮะ ทำไมจะต้องมีหมวดว่าด้วยการล้างผลของการรัฐประหารเอาละสมมุติว่ามีก็ได้นะ แต่ทำไมเราไม่มีหมวดว่าด้วยการปฏิรูปประเทศ นะฮะ รัฐบาลชุดที่แล้วรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมา3ชุดคอป.
อาจารย์คณิต
ครับ
อีก2ชุดก็คือสมัชชาปฏิรูปอาจารย์ประเวศอีกชุดหนึ่งก็คือคุณอนันต์ ผมก็ไม่ได้มองเห็นว่าเขาจริงใจจะปฏิรูปประเทศอะไรเนี่ยนะแต่เขาตั้งขึ้นมา และผมเชื่อว่าชั่วๆดีๆเนี่ยคุณอนันต์มีความจริงใจอาจารย์ประเวศมีความจริงใจ พยายามจะสร้างพิมพ์เขียวของประเทศไทยหลังการปฏิรูปขึ้นมาเนี่ย ผมก็ถามว่าทำไมรัฐบาลเนี่ย เอาแต่คอป.ทำไมไม่ให้อีก2ชุดเนี่ยเขาเดินหน้าไปหรือรัฐบาลแสดงจุดยืนมาสิว่าเสนอมารัฐบาลจะเอาไปพิจารณา หรือแม้กระทั่งการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะมันก็มีหลายคณะที่เขาเสนอว่า เราแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศจะดีไหมอันนี้คือจุดของผมนะฮะส่วนเรื่องไอ้ผลของการรัฐประหารเนี่ย
ครับ
จะล้างหรือไม่ล้างเนี่ยก็ว่ากันไปแล้วข้อเสนอของนิติราษฎร์เนี่ย ผมก็ยอมรับว่าเป็นข้อเสนอที่ท้าทายในทางวิชาการ
ครับ
ครับ
อาจารย์ชยันเอาประเด็นนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์วรเจตน์ตอบแบบรวบยอดทีเดียวอาจารย์เชิญฮะ
ประเด็นอะไรนะฮะ
ประเด็นเรื่องรัฐประหารว่าตกลงเอาไงกันดีความพอดีอยู่แค่ไหนแล้วคุณคำนูณขยายกรอบ
เอาก็ผมเมื่อกี้ก็ตอนแรกก็ตอบไปแล้วนะครับว่ารัฐประหารเนี่ยผมยอมรับอยู่เงื่อนไขเดียวซึ่งอาจารย์วรเจตน์อาจจะมองว่าผมเพ้อเจ้อ
ครับ ครับ
คือผมบอกว่ามันมายุติการเงื่อนไขที่นำไปสู่การนองเลือดนะครับคือจะไปพัฒนาประชาธิปไตยจะไป ล้างทุจริตคอร์รัปชันมันก็ล้างพวกหนึ่งไปตัวเองก็ทุจริตกลับมาผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับแต่ทีนี้
ครับ
ผมก็เลยจะบอกว่า ไอ้ที่รัฐประหาร นักกฎหมายบางท่านบอกว่าถ้าล้างรัฐประหารต้องล้างหมดเลยเนี่ยมันล้างไม่ได้เพราะว่าเรายอมรับมันมาเราเฉยมา แต่มาตอนนี้มันเป็นนิมิตหมายที่ดีคือผมอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายที่เขาต่อต้านรัฐประหารถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมก็เห็นในแง่ดีว่าในฐานะที่เป็นนักรัฐศาสตร์ว่าประชาชนตื่นตัวไม่เอารัฐประหารแล้วคนที่ไปจอยกับคนที่ไม่เอารัฐประหารก็คือคนที่ไม่เอาทักษิณแต่เขาทนรัฐประหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย5 ปียังไม่สายนะผมคิดแทนนิติราษฎร์5 ปีไม่สายเพราะว่าประชาชนเข้มแข็งมาก
ครับ
แล้วมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่นิติราษฎร์จะจุดประกายตรงนี้นะครับ คุณพิญโยคิดดูดิครับว่าไอ้ถนนทางเท้าสุขุมวิทเนี่ยที่มันไปตั้งขายของเนี่ยนะ
ครับ
ก็ตอนแรกเนี่ย เราก็ปล่อยเขาตั้งไง
อืม
จนเกิดความคุ้นเคยถ้าถึงตอนนี้คุณจะไปบอกคุณเสียหายคุณจะไปเอาคืนยากมาก
ครับ ฮะ
ไอ้รัฐประหารครั้งก่อนๆเนี่ยมันเป็นความเสียหายที่มันเราคุ้นเคยยอมรับเราไม่บังคับใช้สิทธิ์ที่เรามีอยู่เลยแต่ตอนนี้เมื่อเขาจะบังคับและผมก็คิดว่า
ครับ
ถ้าตื่นตัวแล้วก็เอาสิ
อืม
มันจะได้ทำให้รัฐประหารไม่เกิดขึ้นในอนาคต แต่ทีนี้ไอ้เรื่องปฏิรูปประเทศไทยที่คุณคำนูณได้กล่าวเนี่ย ผมว่าเรื่องคอร์รัปชันทุจริตเนี่ยถ้าที่ผมลงภาคสนามไปถามพี่น้องเสื้อแดงนะครับคือไปก็เอาหน้าไปออกเนี่ยเขาเกลียดผมอยู่แล้วนะ
ครับ เขาไม่ไล่ตีอาจารย์อะไรฮะเนี่ย
เขาไม่ตีแต่เขาด่าสาดเสียเทเสียแต่ว่าด่าเสร็จแล้วเขาก็คุยกับเรา เขาก็พูดไอ้ประเด็นที่เรียกว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลก็โกงนะฮะ แต่รัฐบาลที่โกงแล้วแบ่งอ่ะก็มีเหตุผลนะมีเหตุผลคนที่คิดแบบนี้ถือเป็นคนมีเหตุมีผลนี่ผมถามว่าเอางี้ดีกว่า โกงเท่าไหร่แล้วแบ่งเท่าไหร่ช่วยบอกผมซิผมจะได้จัดเป็นวาระแห่งชาติไปเลยเช่นจะโกง50แบ่ง50กรรมการอะไรนะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเอายังไง
ปรากฏว่าพี่น้องเสื้อแดงเองเนี่ยเขาตกลงกันไม่ได้
ครับ
ว่าเท่าไหร่ถึงจะดีเพราะบางทีมันความรู้สึกมันเสียนะที่จะมานั่งบอกปล่อยรัฐบาลโกงปล่อยคุณทักษิณโกงหรือปล่อย พรรคการเมืองในนี้โกง ในที่สุดเขาก็เห็นร่วมกันว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงแต่ว่าต่อไปนี้เขาจะไม่เอา
ครับ
แล้วผมยังมีความหวังนะว่าไอ้วิกฤตการเมืองที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นบทเรียนกับทุกฝ่าย ฝ่ายที่ไปเชียร์คุณทักษิณแล้วก็เจอรัฐประหารแล้วก็ออกมาต่อต้านรัฐประหารแต่ก็รู้ทั้งรู้ว่าคุณทักษิณอาจจะมีส่วนมีปัญหาอยู่พอสมควร ฝ่ายที่ยอมรับรัฐประหารก็คงต้องมาเรียนบทเรียนกันร่วมกันตรงนี้ผมว่ามันน่าจะไปได้ในอนาคตก้าวหน้าได้นะครับตรงนี้เพียงแต่ว่าอาจารย์วรเจตน์ทำให้ชัดเจนอย่างที่คุณคำนวณว่ารอบด้านไม่ให้เขียนแค่ประโยคสองประโยคเล็กๆว่าไปดำเนินการได้มันที่จริงอาจารย์ไม่เขียนเลยก็ยังได้นะแต่อาจารย์เขียนตรงนี้ผมก็เลยคิดว่างั้นเอาหน่อยเอาให้ยาวๆเต็มที่ว่าทำยังไง
ครับ ครับเอาละครับ ครับ ครับ
ครับ
ให้อาจารย์วรเจตน์ตอบต่อฮะเชิญฮะ
ผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆเวลาที่เราพูดถึงเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหารเนี่ยนะฮะ
ครับ
imply ไม่ได้นะครับว่าเราไปเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนการทำรัฐประหารนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราคงไม่บอกว่าให้มันดำเนินกระบวนการไปตามดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมปกตินะฮะ ทีนี้ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าในการประเมินเนี่ยทุกคนเนี่ยก็แต่ละคนก็ประเมินไม่เหมือนกันจริงๆผมดีใจนะฮะที่ได้ฟังคุณคำนูนอาจารย์ไชยันต์พูดในประเด็นเหล่านี้นะฮะรวมทั้งเรื่องข้อเสนอของเราเนี่ยนะฮะแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่าในทางประชาธิปไตยเนี่ยมันคงต้องมีหลักการพื้นฐานบางอย่างที่เป็นคุณค่าเบื้องต้นเราต้องยอมรับร่วมกันก่อนถูกไหมฮะ รัฐบาลเนี่ยจะยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยเขาผ่านการเลือกตั้งคือผมคิดว่าเลือกตั้งที่ชั่วเนี่ยเขาผ่านการเลือกตั้งมาแล้วทีนี้เราประเมินไม่ได้ว่าเขาอยู่ครบ8ปีเนี่ยเขาได้รับการเลือกตั้งกลับมาหรือเปล่าหรือ12ปีเนี่ยเขาจะรับการเลือกตั้งกลับมาไหมถูกไหมฮะเราเนี่ยตัดตอนทุกที่เราทำเนี่ยคือเราตัดตอนคือเราอาจจะเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์สุรักษ์ว่าแบบว่าไม่ไหวแล้วถูกไหมฮะก็เลยต้องตัดตอนแต่ผมนี่มีความเห็นว่าเพื่อให้ประชาธิปไตยเราพัฒนาไปเนี่ยมันต้องอดทนแล้วก็มีการพูดง่ายๆก็คือทำให้มันเกิดความเข้มแข็งในทางสติปัญญาก็คือวิพากษ์วิจารณ์กันถูกไหมฮะชี้ให้คนเห็นใช้ความอดทนในการอธิบายแล้วสุดท้ายนี่มันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแบบเข้มแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานผมเนี่ยผมจึงบอกว่า ผมเนี่ยรับไม่ได้นะฮะกับรัฐประหารตรงนี้ยิ่งผมเป็นนักกฎหมายมหาชนด้วยเรียนเรื่องตรงนี้มาเนี่ยมันเป็นผมเรียกว่ามันเป็นศีลของนักกฎหมายมหาชนนะรับเมื่อไหร่เนี่ยศีลผมก็ขาดนะฮะในความเห็นผมเนี่ยแล้วก็ไม่มีข้อยกเว้นนะฮะการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามระบบของมันทีนี้เอาล่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมฮะ คำถามคือเราจะเดินกันไปข้างหน้ายังไง จริงๆที่คุณคำนูนเสนอมาเนี่ยดีมากนะฮะเรื่องของการปฏิรูปประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเห็นอยู่นะฮะแล้วก็ผมเองก็พยายามที่จะแสดงความคิดออกมาอันนี้รัฐก็พยายามเสนอความคิดออกมาว่ามันควรจะเดินไปที่จุดไหนยังไงแต่ผมว่าปัญหาพื้นฐานที่สุดวันนี้นะฮะมันอยู่ตรงปัญหาเรื่องคุณค่าพื้นฐานทางประชาธิปไตยถ้าเรายังรับตรงนี้ตรงกันไม่ได้เนี่ยผมคิดว่ายากถูกไหมฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในทางเนื้อหาเนี่ยมันเถียงกันยากฮะการประเมินรัฐบาลดีไม่ดีเลวไม่เลวเนี่ยนะฮะ นานาจิตต่างต่างคนก็ต่างจิตต่างใจถูกไหมฮะแต่ว่าในทางรูปแบบเนี่ยมันตัดสินได้ในระดับหนึ่งก็คือผ่านการเลือกตั้งมาเราทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์เท่าที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โอเคมันไม่ 100% หรอกมันต้องใช้เวลาแต่พอผ่านมาปุ๊บเนี่ยเรารับว่าโอเค4 ปีเนี่ยบริหารไปแล้วก็กลับมาตัดสินใจกันใหม่4 ปีทำอะไรไม่ได้ก็กดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเหมือนกับที่เกิดขึ้นในช่วงปลายยุคของคุณทักษิณเนี่ยผมว่าถ้าอย่างนี้เป็นไปได้ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในวันข้างหน้าเนี่ยทำยังไงคงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันคงต้องมีการปฏิรูปในตัวรัฐธรรมนูญผมคิดว่ารัฐธรรมนูญ50เนี่ย ใช้ต่อไปอีกเนี่ยก็รังแต่ทำให้ประเทศไปถึงทางตันเหมือนกับที่ผมเคยพูดตอนดีเบตรัฐธรรมนูญเมื่อตอนจะรับหรือไม่รับนี่นะฮะก็คงต้องมีการพูดกัน หมวดเรื่องการล้างทหารนั้น มันคงเป็นเพียงเรื่องหนึ่งเท่านั้นในบรรดาหลายๆเรื่องนะครับที่เราคิดว่าก็ควรจะได้อภิปรายกันจริงๆข้อเสนอที่เสนอออกมาเนี่ยนะฮะก็เป็นข้อเสนอเพื่อที่จะให้เกิดการถกเถียงกันนั่นแหละวิวาทะกันในทางสติปัญญาเพราะฉะนั้นที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจว่าโอเคคนในสังคมหันมาสนใจแล้วก็พี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาก็สนับสนุนข้อเสนอนี้บางคนก็ไม่เห็นด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่สังเกตไหมฮะว่าสุดท้ายเนี่ยเราเสนออะไร สุดท้ายเราก็เคารพอำนาจประชาชนนะฮะเราก็บอกข้อเสนอของเราเนี่ยสุดท้ายก็มันจะต้องไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาบรรจุรัฐธรรมนูญแล้วกลับให้ประชาชนเนี่ยออกเสียงประชามติก่อนจะออกเสียงประชามติก็จะมีเวทีแบบนี้แหละที่จะมีการพูดกันนะฮะในประเด็นต่างๆไม่ใช่เรื่องลบล้างอย่างเดียวคงเป็นประเด็นอื่นๆด้วยเรื่องโครงสร้างสถาบันทางการเมืองถูกไหมฮะเรื่องสิทธิเสรีภาพต่างๆเนี้ยที่ถูกบรรจุลงรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันเป็นแบบนั้น
นิดหนึ่งนะครับ
อาจารย์เชิญฮะ
ผมเห็นด้วยที่อาจารย์บอกว่าถ้ารัฐบาลการประเมินรัฐบาลดีไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องให้ประชาชนตัดสินเพราะว่าเป็นเรื่องนโยบายสาธารณะ30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่าแม้กระทั่งค่าตัดตอนก็ตามนะเรื่องยาเสพติดแต่ประเด็นเรื่องคุณทักษิณไม่ใช่เรื่องนโยบายสาธารณะ ที่มันเป็นจุดที่แบบทำให้คนมาชุมนุมเยอะมากๆก็คือว่าการซื้อขายหุ้นของครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว ไอ้เรื่องนโยบายผมเห็นด้วยว่าต้องรอเลือกตั้งแต่อันนี้เนี่ยท่านกลับใช้วิธีการยุบสภาแล้วบอกให้ไปเลือกตั้ง มันไม่ถูกนะฮะ ไอ้เรื่องนโยบายสาธารณะเห็นด้วยขนาดคนออกมาชุมนุมประท้วงโทนี่แบลร์เรื่องสงครามอิรักอะไรเนี่ย2 ล้านนะก็ยังเอาออกไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องนโยบายสาธารณะแต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ถูกกล่าวหาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบอันนี้คือปัญหาใหญ่ตรงนี้มากกว่าเพราะผมครับ
ผม อยากจะ
ครับอาจารย์เชิญครับ
ขอความเห็นนิดนะฮะ
ครับ
คือเรื่อง ของทักษิณก่อนรัฐประหารนะ รูปแบบเป็นประชาธิปไตยใช่ นะครับแต่ความเป็นเผด็จการทักษิณเนี่ย เราอย่าลืมสิครับเลวร้ายมากเข้ามาคุมสื่อเกือบทั้งหมดเลย นี่นะใช้เงินซื้อด้วยใช้อำนาจรัฐข่มขู่ด้วย ถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยแล้วถ้าคุณคุมสื่อแบบนั้นแล้วเนี่ยยังเป็นประชาธิปไตยหรือ สองเรื่องฆ่าตัดตอนนั้นโอ้โหมันเลวร้ายมากเลยนะครับกรือแซะ คุณใช้ racism มาใช้เลยนะไอ้นั่นเป็นแขก ตายเลยคุณนาซีเลย ฮิตเลอร์ก็ได้รับเรื่องมาท่วมท้นนะครับ ฮิตเลอร์ แล้วก็ต้องออกไป ทักษิณนี่นะในแง่นี้มีคนเป็นความเลวร้ายมากและตอนนั้นนะครับที่ชุมนุมกันนะไม่ใช่เฉพาะที่สนามหลวงเชียงใหม่ทุกหนแห่ง และเวลานั้น พูดความหลังนะฮะ
ครับ
รู้สึกจะ ก็5 คนใช่ไหม ที่เขาต้องตัดสินร่วมกันนะ
ครับ
และเผอิญมีคน2 คนจะคืนพระราชอำนาจและอีก2-3 คนเขาจะถอนออกเลย
ฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนบอกไม่ให้ถอน
ทำไมฮะอาจารย์ตอนนั้น
ผมโทรศัพท์มาจากเชียงใหม่เลย นะ ผมบอกถอนไม่ได้ ถ้าถอนไอ้ทักษิณชนะ
อืม
ผมก็บอกเลยผมบอกไอ้พี่ภพนี่แหละบอกมึงคบพานะคบไปให้ตลอด ต้องเอาทักษิณออกโดยอำนาจประชาชน และผมว่า ถ้าให้อำนาจประชาชนอีกพักเดียวทักษิณต้องไป
ครับ ครับ
มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมถึงไม่เห็นด้วยรัฐประหารแต่เห็นด้วยที่เอาทักษิณออก
ครับอาจารย์เชิญครับ ครับ อืม ครับอาจารย์เชิญฮะ
ผมตอบอย่างนี้นะฮะจริงๆประเด็นที่อาจารย์ชยันพูดในเรื่องขายหุ้นเนี่ยเรื่องที่ไม่อภิปรายเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยควรจะมีการเปิดสภาเพื่อเป็นความไว้วางใจถูกไหมฮะแต่ว่าโอเคเมื่อมีการตัดสินใจยุบสภาเนี่ยมีพระราชกฤษฎีกาลงมาให้มีการยุบสภาแล้วถูกไหมฮะมันก็กลับไปสู่การเลือกตั้งที่สุดเนี่ยคนก็จะตัดสินนะฮะว่าตกลงเนี่ยเขาคิดยังไงกับไอ้เรื่องในทางการเมืองเรื่องนี้มันกลับไปสู่การเลือกตั้งถามว่าเลือกตั้งกลับมาแล้วเนี่ยมันจะตรวจสอบอะไรไม่ได้หรือคำตอบก็คือไม่ใช่ฮะเลือกตั้งกลับมาเนี่ยก็ถูกตรวจสอบอยู่ดี คือไม่ใช่ว่าไปเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยต่อให้ชนะการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งก็มีแนวโน้มว่าก็จะชนะการเลือกตั้งถูกไหมฮะแต่ก็ถูกตรวจสอบอยู่ดีฮะถ้ามันยังตรวจสอบในตอนนั้นไม่ได้ในระยะถัดมาก็ถูกตรวจสอบคือประเด็นของผมอยู่อย่างนี้ฮะคือผมว่าประเด็นที่เราต้องวางไว้เป็นหลักมั่นคงคือจะยังไงก็ตามเนี่ยมันในระบอบนี้มันอนุญาตให้ทหารเอารถถังเอาปืนออกมาเนี่ยกระชากอำนาจออกไปเนี่ยไม่ได้ ถูกไหมอย่างน้อยสุดเขาคืนอำนาจกลับมาเนี่ยคุณก็ไปเลือกตั้งอะฮะเลือกตั้งถามว่าเลือกตั้งมันจะเป็นการฟอกตัวไหมผมคิดว่าไม่ถ้าคนเขาคลางแคลงใจอยู่เนี่ยนะฮะเขาก็อาจจะไม่เลือกหรือเลือกน้อยลงถูกไหมฮะกว่าเดิมและที่สุดเนี่ยในครั้งถัดไปก็อาจจะไม่เลือกเลยหรืออาจจะกลายเป็นฝ่ายค้านและในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีระบบของการตรวจสอบมันไปเองโดยอัตโนมัติฮะฝ่ายวิชาการนักวิชาการก็ตรวจสอบสื่อมวลชนก็ตรวจสอบถูกไหมฮะความจริงประเด็นเรื่องแทรกแซงสื่อเนี่ยคงเป็นประเด็นที่จะพูดกันไปได้เยอะนะฮะแต่ผมก็เห็นว่าสื่อก่อนหน้านั้นก็มีหลายสำนักนะครับซึ่งอยู่ตรงกันข้ามทีนี้เรื่องนี้ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าพูดเยอะเดี๋ยวกลายไปว่าไปเข้าข้างคุณทักษิณอีกแต่ว่าประเด็นที่ผมพูดเนี่ยคือพูดในทางหลักการก่อน
ครับ
คุณพิญโยต้องเข้าใจว่าเวลาที่ผมพูดตรงนี้ผมพูดจากหลักการตรงนี้บังเอิญหลักการอันนี้มันเป็นหลักการที่คุณทักษิณเนี่ยได้เพราะว่าชนะการเลือกตั้งถูกไหมฮะ
ครับ
ผมเนี่ยบอกว่าโอเคถ้าใครจะได้จากหลักการนี้ให้เขาได้แล้วก็เขาก็ถูกตรวจสอบตามระบบ ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าระบบมันถูกตรวจสอบแบบปกติเนี่ยนะฮะว่าไปตามระบบปกติศาลมีคำพิพากษาออกมามีเหตุมีผลนะฮะที่ทำให้คนเชื่อได้เนี่ยอันนี้ก็เสร็จเลยฮะแล้วมันจบแบบที่เรียกว่าระบบเข้มแข็งด้วยทำอย่างนี้ระบบอ่อนแอและที่สุดในมุมกลับเนี่ยนะฮะมันทำให้ที่สุดเนี่ยมันอาจจะตรวจสอบกันยากลำบากมันเป็นแบบนั้นผมถึงยืนยันว่าในที่สุดเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องจัดการตรงนี้ข้างหลังเนี่ยต้องจัดการถูกไหมฮะส่วนจะจัดการยังไงเนี่ยมีคนบอกว่าทำไมไม่ย้อนกลับไปที่2475เดี๋ยวคงมีเวลาบอกว่าไอ้ 2475กับรัฐประหารครั้งอื่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วที่เราเริ่มต้น19กันยาไม่ได้หมายถึงว่าไม่ทำครั้งอื่นถูกไหมฮะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในทางกฎหมายอยู่เดี๋ยวผมคงมีเวลาอธิบาย
ครับ ครับ
ผมอยาก
ครับอาจารย์ทิ้งท้ายก่อนที่ไปที่คุณคำนูนครับ
จะเห็นด้วยประเด็นหลัก
ครับ
นิติราษฎร์สามารถปลุก โดยผ่านสื่อ ให้คนส่วนใหญ่เห็นเลยว่าทหารไม่มีหน้าที่ทำรัฐประหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติและ ก็ไม่เคยปกป้องประเทศชาติมา
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ดีมาช่วยน้ำท่วมก็ดี
ช่วยเยอะนะครับอาจารย์
เอาดี
ครับ
ชมแต่อย่าพลาดนะ
ครับ
พอมาช่วยน้ำท่วมสามารถแล้วจะนึกว่าจะมาปกครองบ้านเมืองได้
ไม่ได้นะครับ
เป็นช่วยน้ำท่วมของดีครับหมายความว่ามาช่วยรับใช้
ครับ
แต่อย่ามาบริหารบ้านเมือง
ครับ
ทำไม่ได้
ครับ
ไม่ว่าใครทั้งนั้น
ครับอาจารย์ทิ้งคมอะไรไปที่พี่คำนูนนะเชิญครับ
โจทย์ใหญ่เนี่ยเห็นพ้องต้องกัน แต่โจทย์ใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ที่สมบูรณ์นะที่แท้จริงเนี่ยเราไม่อนุญาตให้ทหารมารัฐประหาร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ควรอนุญาตให้ คนที่มีสตังค์มากมายมหาศาลเนี่ยเข้ามาใช้เงินหรือครองอำนาจรัฐด้วยการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ชนะเลือกตั้งเพื่อผ่านพิธีกรรมขึ้นมาครองอำนาจต่อ ไม่ใช่พันธมิตรไม่ใช่ฝ่ายอำมาตย์ที่พูดคำว่าคือประเด็นคือถ้าเราไปผูกอยู่กับการเลือกตั้งว่า มันถูกต้องชอบธรรมทั้งหมดแล้วเราไม่ปฏิรูปเลยเนี่ยนะฮะผมว่าอันตราย
ครับ
อาจารย์อมาเคยพูดว่า อะไรนะประชาธิปไตย2 วินาที สถาปนาเผด็จการ4 ปีเรื่องนี้ถ้าเราไปขยายความเนี่ยเราถึงจะเห็นความจำเป็นว่า คือมันไม่ใช่รัฐประหารผิด แล้วเราไปผูกโยงทุกสิ่งทุกอย่างว่าถ้าชนะเลือกตั้งเข้ามามีความชอบธรรม ถ้าถึงนาทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะวิงวอนอ่ะคือเราล้างทั้ง รัฐประหาร แล้วก็ล้างทั้ง การใช้เงินเพื่อการเลือกตั้ง ในนามของการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะฮะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะทำให้สังคมเนี่ยมีโอกาสที่จะปรองดองเพราะผมเชื่อว่า ทั้งคนใส่เสื้อเหลืองทั้งคนใส่เสื้อแดงเนี่ยโดยจิตใจลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องการความเป็นธรรม คนเสื้อหลากสีหรือคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อเสนอที่ออกมาเนี่ยนะฮะให้เห็นภาพรวมว่าเราจะปฏิรูปสังคมเห็นพิมพ์เขียวของประเทศว่าไปยังไงเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยผมว่ามันจะทำให้ แก้ปัญหาได้ในระดับสำคัญ
ครับท่านผู้ชมฮะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับแล้วประเด็นเริ่มก่อตัวเป็นรูปแบบแล้วว่าตกลงมันจะมีทางเลือกหรือเปล่าว่าไม่เอาทั้งรัฐประหารไม่เอาเผด็จการและไม่เอาทุจริตคอร์รัปชันทางเลือกที่3ของสังคมไทยที่จะเป็นทางออกคืออะไรตอนหน้าจะมาคุยกันต่อถึงเลข3ทางเลือกที่3และจะคุย2475และมาตรา112ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ